เด็ก4ขวบอาศัยอยู่กับคุณย่าตาบอด2คน หน่วยงานรัฐเข้าไปช่วย อยากช่วยหรืออยากได้หน้า เอ็มตัวแทนหมู่บ้านนะครับ เอาเรื่องนี้มาพูดแบบ2มุมกันสักหน่อยแล้วกันนะครับ เล่าเรื่องราวคร่าวๆให้ฟังก่อน คือมีน้องอายุ4ขวบเองนะ4ขวบเด็กมากนะ อาศัยอยู่กับคุณย่าตาบอด2คน คือคุณย่าเนี่ยเลี้ยงน้องมาไม่รู้พ่อแม่เขาไปไหนเหมือนกันนะ ตามข่าวนะ คุณย่าเนี่ยลูกมะพร้าวตกใส่ หัวอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ไม่มีเงินไปรักษาก็ต้องตาบอด แล้วก็อยู่กับน้อง4ขวบ2คนน่ะ ก็ต้องคอยบอกน้องให้ล้างจานให้ซักผ้า คือบอกให้น้องทำช่วยกันทำ เพราะว่าย่ามองไม่เห็น โคตรน่าสงสาร คือไม่ได้หน่วยงานรัฐเข้าไปเจอนะ คือคุณครูเนี่ยมีโครงการครูที่สอนน้อง4ขวบอ่ะ มีโครงการไปเยี่ยมบ้านนักเรียน แล้วไปเจอว่าบ้านน้องอ่ะเป็นแบบเหมือนกับ บ้านเก่าๆซอมซ่อซอมซ่อหน่อยแบบคนยากไร้อะอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็เห็นว่าน้องอยู่กับคุณย่า2คน แล้วก็ไปเห็นวิถีชีวิตว่าน้องแค่4ขวบอะต้องทำเองทุกอย่างโคตรเจ๋งโคตรเก่ง ขอเชิดชูน้องมากๆเลย แล้วคุณครูก็โพสต์ลงโซเชียล แล้วก็มีกระแสโซเชียลเนี่ยเข้ามาช่วยมาบริจาคเงินมานู่นมานี่เป็นล้าน จนคุณย่าต้องพูดเองว่าไม่เอาพอแล้ว ไม่ต้องโอนมาให้แล้ว แล้วก็มีจัดหน่วยงานเนี่ยเข้ามาดูแลบริหารเงินตรงนี้ให้ โดยที่คุณครูเป็นคนดำเนินการนะประมาณนี้ เพราะว่ากลัวว่าพอมีเงินเยอะแล้วญาติพี่น้องจะมาหลอกเอาเงินไปอะไรแบบเนี้ย ง่ายๆเลยคือแบบพอเหมือนถูกหวยหรือมีเงินคนมาช่วยอ่ะไอ้ญาติที่อะไรที่ไม่เคยช่วยอะไรมานะมาแล้วมาหลอกเงินแล้วเอาง่ายๆ และสักพักหนึ่งครับที่ผมบอกว่าหน่วยงานรัฐเข้ามาช่วยเนี่ยอยากช่วยหรืออยากได้หน้า คือต้องด่าครับ เพราะว่ามันเป็นอย่างนี้มาตลอด อย่างลิซ่าเงี้ยไปทำประโยชน์ให้ประเทศก็ไปเอาหน้าเขาทั้งที่มึงไม่เคยสนับสนุนเขาเลย อันนี้ก็เช่นกันครับ ครูเป็นคนไปช่วย โดยที่ตัวคนเดียวไปช่วย แล้วไม่รู้ว่าบ้านน้องเนี่ยเป็นอย่างนี้มา เพราะว่าเขาก็สอนอยู่แต่ในโรงเรียนใช่ปะแต่หน่วยงานรัฐอ่ะ ทั้งอบต.อบจ.ส้นตีนอะไรเนี่ย ในภาพที่ไปเอาหน้านะ ให้น้องกับคุณย่านั่ง2คน แล้วแม่งนั่งกันถ่ายรูปกันเป็นแถวใส่ชุดไทยชุดเฮียอะไรชุดไหมกันมาแบบ โอ้โห ไปดูภาพนะ search ในโซเชียล นั่งกันอยู่ตรงนั้น ถามดิ พวกมึงอยู่ในท้องถิ่นตรงนั้น มึงไม่รู้เหรอว่าบ้านเขายากจนขนาดนั้นนะ บ้านเขาเป็นย่าตาบอดแล้วมีเด็ก4ขวบอยู่2คน มึงต้องรู้ มึงต้องมีใครรู้บ้างนั่นแหละ ถ้ามึงอยากช่วยจริงๆอะนะ มึงต้องควรไป อย่างน้อยไปช่วยเหลือบ้าง ไปดูว่า เอ้ย เขามีอะไรกินไปช่วยเหลือเด็ก หรือว่าเอาหน่วยงานอะไรเข้ามาช่วยว่า เอ้ย เด็กอายุแค่4ขวบแล้วคุณย่าตาบอดอยู่กัน2คนเนี่ย มึงคิดที่อะไรอยู่ มึงคิดว่า เฮ้ย มึงต้องแต่งตัวสวยๆมาเอาหน้าเพราะข่าวเนี่ยมันดังแค่นี้เหรอ แล้วพอมึงถ่ายรูปเสร็จ มึงก็มาช่วยเขาเป็นหย่อมๆแล้วมันก็หายไป กลับไปบันเทิงกับชีวิตส่วนตัวเหมือนเดิมนี่เหรอ อ๋อ มันก็ต้องแบบมียศต้องมาสร้างภาพหน่อย เฮ้ย ใช่เหรอ ไม่ได้ด่าทุกคนนะคือบางคนก็อาจจะเป็นคนจิตใจดีจริงๆแล้วก็ อาจจะมีอะไรงานที่ต้องทำหรือว่าคนยากไร้หรือคนลำบากก็มีเยอะอาจจะไปช่วยเหลือคนอื่นอยู่และครอบคลุมไม่หมดด้วยแต่ส่วนใหญ่ครับส่วนใหญ่มึงไม่ทำเหี้ยอะไรมึงเอาแต่ตัวเองมึงเอาแต่รายได้มึงเอาแต่เอาหน้าตาแล้วก็ หากระแสหิวแสงแบบนี้ไปตลอด คือถ้าเกิดว่าอยากช่วยจริงๆนะ กระจายกันไปช่วยวางแผนงานกระจายกันไปช่วยว่าตรงไหนมีอะไรที่ยากลำบากพัฒนาชุมชนให้คนยากไร้เนี่ยมีที่พึ่งมีศูนย์ ช่วยเหลืออะไรว่าไปมีศูนย์ช่วยเหลือทั้งคนยากไร้หรือว่าสร้างงานสร้างอะไรให้ชุมชนอะไรแบบเนี้ยค่อยๆทำกันไปเข้าใจครับว่าคนลำบากมันเยอะให้กูไปทำทั้งหมดมันทำไม่ได้ใช่ แต่มึงค่อยๆทำแบ่งส่วนกันไปทำได้มึงแดกภาษีประชาชนนะครับแต่คนที่เขาสบายแล้วอ่ะมึงไปโอ้เย็นยอเขาไปเลียแข้งเลียขาเขา ได้ผลประโยชน์กัน เหรอ เขารวยอยู่แล้วมึงอ๋อมึงได้ผลประโยชน์เนี่ยช่วยเหลือคนลำบากดีกว่าไหมครับจิตใจมีไหม ผลประโยชน์มีได้เว้ยภาษีก็แดกไปแล้วเดี๋ยวเงินเดือนให้เขาขึ้นนะแล้วทำงานให้ดีให้เหมาะสมกัน นะ ก็ฝากคนรอบข้างคุณย่ากับน้องคุณย่าตาบอดกับน้อง4 ขวบด้วยนะครับว่าดูแลกันให้ดีนะครับพวกคุณก็มีชีวิตดีกว่าเขาเยอะแล้วอะเขาลำบากก็ไปช่วยเหลือเขาตอนนี้มีคนช่วยเหลือคนใจดีช่วยเหลือมามากมายคนใจดีมีจิตใจดีหรือไม่ดียังไงก็ตามแต่จุดนี้เขามีจิตใจดีช่วยเหลือมาพวกคุณก็อย่าไปหลอกลวงเขาไปทำร้ายเขาเพราะก่อนหน้านี้ที่เขาลำบากคุณไม่เคยช่วยเหลือเขาเลย อย่าทำตัวเลว เลวอย่างอื่นเยอะแล้วพักบ้าง